ข้าขออัญเชิญราชาปีศาจจอมมารออกมาจากขุมนรกซะ
ขอบใจมากที่ช่วยฉันออกจากขุมนรกนั่น ฉันจะต้องหนีสสางบัญชีแค้นแน่นอน ใครก็ตามที่บังอาจมาขังข้าไว้ในขุมนรก
ใจเย็นก่อน ฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น นายจะต้องชอบแน่ จะต้องชอบแน่
Monster in my head, time to write my scripture. Tearing through my heart, need to paint a picture. Praying that my faith won't let me down. Cutting through my soul, there's a world wide open. Look up at the stars, trying to find my moment. Push it till I break, or the clock runs out. 'Cause we don't hide, we don't cry, we don't die out. I just wanna be victorious. Doesn't matter what my story is. Even when the darkness shines, I'm not gonna lose this fight. I just wanna victorious. Doesn't matter what my story is. Even when the darkness shines, I'm not gonna lose this fight. I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious. Us, us, victorious. Us, us, victorious. Us, us, victorious. Us, us. Victorious. Victorious.
นายคิดว่าวันนี้น่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าวะแม็ก
แล้วปกตินายเคยมีเดียววันไหนบ้างล่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ แกเป็นตัวอะไรวะ แล้วจับฉันมาทำไมล่ะ แกต้องการอะไรกันแน่ที่จับฉันมาเนี่ย
หุบปากแล้วบอกข้ามาว่าเจ้าอาร์คเดมอนนั่นอยู่ไหน ไม่บอกเจ้าตาย ไม่รู้ก็ตาย บอกข้ามา
ฉันไม่รู้ และนายจับฉันมาทำไม ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไหนๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว ฉันก็ไม่มีธุระกับนาย งั้นก็ตายซะ ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน <laughs> ฉันเลือกไม่ผิดคนจริงๆด้วย เจ้านั่นคือลูกของอาร์คเดมอนแน่นอน เจ้าจะต้องตายแน่
หืม เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้
นี่นายทำได้ยังไงกันอะ เมื่อวานฉันวาร์ปมาจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเลยนะ
ฉันว่านายอาจจะตาฝาดไปก็ได้นะ
เราก็คิดงั้นเหมือนกันนะ
เออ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 
ฮะอ๋ออ๋อ
ขอโทษที่มาขัดจังหวะการเรียน แต่นี่คือคำสั่งหัวหน้า